ผู้มีบุญทุกคน
ขอเจริญพรทุกท่านกับกัลยาณมิตรไพพรวงศ์ประเสริฐและกัลยาณมิตรจุฑารัตน์เวอร์ดุสโก ที่เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายคิลานเภสัชยารักษาโรคขอให้ได้บุญเยอะๆเจริญพรทุกๆท่าน
อิมานิ มะยัง ภันเต คิลานะเภสัชจานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ยารักษาโรค พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ก็ขอให้ท่านเจ้าภาพดังที่ได้กล่าวรายนามไว้แล้วนั้นมีแต่ความสุขกายสุขใจคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนามีมหาโชคมหาลาภมีสมบัติเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจักสิ้น ขอให้เดินทางสะดวกสบายปลอดภัยเงินไหลมาเทมามีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ แล้วก็ขอให้มีปัญญาที่สว่างไสวเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่ายจงทุกประการเทอญ
ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน